สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ พบกันวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้เวลา ศูนย์หนึ่งจุดสามห้า น.จริงๆแล้วก็เป็นกลางคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นกลางคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายน เลย หกทุ่มของคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายนมา หนึ่งชั่วโมงกับ สามสิบห้า นาที นะครับ แต่ว่า ถ้าเวลาอย่างเป็นทางการเวลาทางราชการเขาเรียกนั้น ขณะนี้เขาเรียกว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แล้ว เวลา ศูนย์หนึ่งจุดสามห้า น.และพอสว่างมานี้ก็จะเป็นกลางวันวันที่ สิบสี่ ทั้งวัน วันนี้รับค่าบริการ อสม สองพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนพฤษภาคมที่เราปฏิบัติงานไปแล้ว และส่งรายงาน อสมหนึ่งไปแล้วนะครับ อีกสักครู่เงินน่าจะเข้าบัญชีถ้า ระบบการโอนต่างๆไม่มีการคลาดเคลื่อนไม่มีการผิดพลาด เงินก็จะเข้าเวลาเดิมตามที่เคยเข้าทุกเดือนนั่นแหละครับ ประมาณ ตีสองเศษๆตีสามอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าไม่มีปัญหา ขัดข้องอะไร ระบบโอนไม่มีการผิดพลาดก็น่าจะเข้าตามเวลา เดิมเหมือนที่เคยเข้าทุกเดือนนะครับ อีกสักครู่นะครับ แล้วก็พอเงินเข้าแล้วไม่นาน หลังจากนั้นก็จะหัก ฌกส อสมไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย หัก สี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ สี่ศูนย์เจ็ดจุดห้าสี่ บาท สี่ศูนย์เจ็ดจุดห้าสี่ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆหักเท่านี้ครับ ใครมีค้างจ่ายเดือนก่อนๆอาจจะไม่ หักหลายรายการกว่านี้ตามเดือนที่ตนเองค้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ระหว่างนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เงินเข้าบัญชี ฟังสองเรื่อง รอก่อนนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องที่อสมควรรู้ไว้นะครับ เป็นเรื่องใหม่ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเต็มๆกับตัวพี่น้องอสม และสมาชิกฌกส อสมทุกคนเลย ฟังสองเรื่อง รอเงินเข้าบัญชีครับ เรื่องที่หนึ่งครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ มีการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวง กำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ครอบครองเพื่อเสพ พศสองห้าหกเจ็ด อันนี้เราจะไม่อ่านข่าวอย่างละเอียดนะครับ เราจะเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าข่าวนี้เราไปอ่าน ข่าวสื่อสื่อที่เขาลงข่าวแล้ว อ่านเข้าใจแล้วเราก็มาสรุปสั้นๆให้พี่น้องอสมฟังเพื่อความกระชับครับ ก็คือ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแก้ไขกฎกระทรวง กฎกระทรวงก็คือกฎกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ เกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ เดิม กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ให้ครอบครองยาบ้าได้ ห้า เม็ด ถือเป็นคนเสพนะครับ แล้วก็ยาไอก็ประมาณเดียวๆกันนี่แหละห้าเม็ดถือเป็นผู้เสพผู้เสพ แต่ว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบให้มีการแก้ไขกฎกระทรวง เห็นชอบนะครับมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้ว โดย แก้ไขเป็น ครอบครองยาบ้าไม่เกินหนึ่งเม็ด ถือเป็นผู้เสพ ครอบครองยาไอซ์ไม่เกินหนึ่งเม็ดถือเป็นผู้เสพ นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ครอบครอง ก็จะต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเป็นผู้เสพไม่ใช่ผู้ขาย และ จะต้องเข้ารับการบำบัดทุกราย ถ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณนี้ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ พบการครอบครองหนึ่งเม็ด ยาไอก็หนึ่งเม็ดนะครับ ผู้ครอบครองก็จะต้อง โดนสอบสวนนะครับเหมือนกับคนค้าไม่มีผิดเลยครับเพียงแต่ว่าถ้า มีการสอบสวนไปแล้ว เข้าข่ายว่าเป็นการเสพ ก็จะไม่มีความผิด ในฐานผู้ค้านะครับในฐานะผู้ค้าแต่จะต้อง เข้ารับการบำบัด นะครับ อันนี้ก็คือ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการ แก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงนะครับ หลังจากมติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบดังนี้แล้วก็จะมีการแก้ไขกฎกระทรวงและประกาศใช้กฎกระทรวงต่อไปครับ ซึ่ง การแก้ไขกฎกระทรวงนี้ครับ ก็จะทำให้ผู้ค้ารายย่อยลดลง แล้วก็ ถือเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดของยาเสพติด และลดปริมาณการถือครองยาเสพติดเพื่อค้าครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ พี่น้องอสมควรรับทราบไว้นะครับ ต่อไปหนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งเม็ดนี่ หนึ่งเม็ดก็โดนตำรวจจับอยู่นะครับแต่ว่าต้องมีการสอบสวนและ ผู้ครอบครองต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้เสพจริงๆและจะต้องเข้ารับการบำบัดนะครับ แต่ถ้าเกินหนึ่งเม็ดมีความผิดฐานเป็นผู้ค้าไปเลยนะ เอาเรื่องที่หนึ่ง พูดให้พี่น้องอสมฟังรอ รอ เงินครับหรือการเข้าบัญชีอ่าก็กฎกระทรวงนี้เขาไม่ได้แก้เฉพาะยาบ้าอย่างเดียวนะครับยาไอด้วยนะครับ ยาไอด้วยนะ เอาพูดให้ฟังแบบย่อๆนะครับ ต่อไปเรื่องที่สองเกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมโดยตรงเลยเฉพาะอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับคู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมด้วยเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งปัจจุบัน สมาคมฌกสอสมเนี่ยยังไม่เปิดรับคู่สมรสเพิ่มเติมนะครับ เคยเปิดไปแล้ว แล้วก็ปิดไปแล้ว พอปิดแล้วก็มีพี่น้อง ที่ชมคลิปทางช่องของเราเนี่ยถามมาบ่อยเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะเปิดรับคู่สมรสอีกยังไม่มีการเปิดนะครับขณะนี้ ซึ่งถ้าหากว่าสมาคมฌกสอสม ประกาศเปิดรับสมัครคู่สมรสเมื่อใด คู่สมรสอสมครับให้เป็นสมาชิกฌกสอสมเราจะรีบนำข่าวมาแจ้งนะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่แจ้งข่าวพี่น้องก็แสดงว่าสมาคมยังไม่เปิดง่ายๆเลยนะครับวิธีคิดแล้วก็ไม่ ไม่ต้องถามมาบ่อยก็ได้นะถ้าฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจแล้วนี่ ตราบใดที่ช่องเรายังไม่ได้ขึ้นคลิปว่าสมาคมเปิดรับสมัครคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกแล้วอันนั้นไม่ต้องถามมาเพราะเขายังไม่เปิด แต่ถ้าเขาเปิดนี่ไม่ต้องถามเราก็จะบอกครับ เราติดตามข่าวนี้ อย่างใกล้ชิดกับทางสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับถ้าเขาประกาศรับสมัครเมื่อไหร่เราจะขึ้นคลิปบอกทันทีนะ ถ้าเรายังไม่ขึ้นคลิปบอก ถ้าท่านถามมาคำตอบมีอย่างเดียว คือยังไม่เปิดนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่เปิดนะครับ เช่นเดียวกันกับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้รับผิดชอบงานด้านอสม สมาคมเขาก็เปิดให้สมัคร ไปแล้วพร้อมๆกันกับเปิดรับคู่สมรสในช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับตอนนี้ก็ปิดรับไปแล้วปิดรับพร้อมกัน แล้วก็ยังไม่เปิดอีกด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมันยังไม่เปิดรับอีกด้วย นะ แต่อสม อสมนี่เปิดรับตลอดเวลา ใครที่ยังไม่ ใครที่เป็นอสมที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมเปิดรับไม่มีการปิดนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้สมัครอยากจะสมัครก็เตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน บัญชีธนาคารที่รับค่าบริการอะไรทำนองนี้ถ่ายเอกสารหน้าบัญชีนะครับ ใบรับรองแพทย์ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ เอกสารหลักฐานของผู้รับเงินสงเคราะห์ ในกรณีเกิดสมัครไปแล้วเสียชีวิตนี่ใครจะเป็นผู้รับ เงินสงเคราะห์เงินฌกสนะนั่นแหละ ก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่จะรับผลประโยชน์ทุกคน สำเนาทะเบียนบ้านของทุกคนที่จะรับผลประโยชน์สำเนาหน้าบัญชีธนาคารถ้ามีนะครับประมาณนี้ แล้วก็ไปติดต่อคุณหมอรพสตของท่าน คุณหมอก็จะ บันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะพิมพ์ใบสมัครออกมาให้ฟังในระบบออนไลน์ เอ่อออกมาให้เซ็นในระบบออนไลน์เอ่อเขาก็จะพิมพ์ใบสมัคร ที่บันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์เว็บไซต์สมาคมฌกสอสมแล้วนั้นนะครับ เขาก็จะปริ้นใบสมัครออกมาเสร็จแล้วก็ผู้สมัครลงนาม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ รพสต ลงนามเป็นผู้รับรองด้วย แล้วก็เอกสารประกอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าบัญชีธนาคารที่จะให้หัก ฌกส อสมนะครับ พวกนี้เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยตนเองทุกแผ่นสำเนา ผู้รับผลประโยชน์ บัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าบัญชีธนาคาร ผู้รับผลประโยชน์ก็เซ็นชื่อรับรองสำเนาทุกคน แล้วก็เจ้าที่เขาจะปริ้นออกมาให้อีกหนึ่งอย่างก็คือ หนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีอสมบัญชีธกส นะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะอัปโหลด เอกสารทุกอย่างเนี่ย มันจะมีอีกเอกสารอยู่ สองสาม อย่างเจ้าหน้าที่เขาจะถ่ายรูปเอาแล้วก็อัปโหลดขึ้นระบบไปเว็บไซต์สมาคมฌกสอสม นะครับ ส่วนเอกสารฉบับจริงหนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธกสของอสมนี่ เอกสารฉบับจริงที่เซ็นเซ็นชื่อครบแล้วนั่น เอกสารฉบับจริง ให้ไปส่งธนาคารธกสสาขาที่เปิดบัญชีรับค่าบริการ ที่จะให้หักฌกสอสมนั่นแหละครับ เอกสารฉบับจริงหนังสือยินยอมให้หัก จากบัญชีธกสส่งธนาคารธกส ส่วนเอกสารฉบับจริงอื่นๆเช่นใบสมัคร ที่ลงชื่อเรียบร้อยแล้วและเอกสารประกอบการสมัครทุกอย่าง ใส่ซอง ส่งไป สมาคมฌกสอสม นะครับ โดยเจ้าตัวเอาไปส่งเองก็ได้พี่น้องอสม จากหน้าซอง รายละเอียด คุณหมอเขามีที่อยู่ให้ ที่อยู่สมาคมฌกสอสมให้ก็เอาใส่ซองไปส่งสมาคมได้ นะครับ หรือ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะรับเป็นภาระ เจ้าหน้าที่รพสตเขาจะรับเป็นภาระ นำเอกสารทั้งหมดส่งจังหวัดจังหวัดก็จะรวบรวม ผู้สมัคร ทั้งจังหวัดในแต่ละสัปดาห์เนี่ยส่ง สมาคมต่อไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นอสมสมัครได้ตลอด ส่วนคู่สมรสอสม กับคุณหมอรพสต ที่ เป็นผู้รับผิดชอบงานด้านอสม ตอนนี้เขายังไม่เปิดรับสมัครนะครับ และมีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับกับอสมเต็มๆจึงจัดอยู่ในเรื่องที่สองนะครับ ในกรณี สมาชิกฌกสอสม พ้นความเป็นสมาชิกภาพฌกสอสม พอพ้นพ้นสภาพไปแล้ว เนื่องจากหักไม่ได้สองเดือนติดต่อกัน และ สมาคมมีหนังสือทวงสองครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกันหนึ่งเดือนยังหักไม่ได้อีกสมาคมก็ให้พ้นสภาพเป็นสมาชิกฌกสอสมไป เสร็จแล้วพอคนที่พ้นสภาพเป็นสมาชิกฌกสอสมนี่อยากจะสมัครใหม่จะสมัครได้ไหม ถ้าอยากจะสมัครใหม่สมัครได้นะครับ แต่ว่าต้อง รอให้ครบสองปี นับจากวันพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมก่อน ทีนี้พอครบสองปีแล้วก่อนจะสมัคร ต้อง ชำระส่วนที่ค้างจ่ายก่อนพ้นสภาพนั้นมันเป็นเงินกี่บาท ข้อมูลที่สมาคมฌกสอสมเนี่ยเขาเก็บข้อมูลไว้หมด ทีนี้ครบสองปีหลังจากพ้นสภาพอยากจะสมัครใหม่ก็สมัครใหม่ได้ แต่จะต้องชำระหนี้เก่าที่ค้างก่อนจึงส่งใบสมัครได้ นี่คือหลักเกณฑ์ และก็ข้อบังคับของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับอ้าว พ้นสภาพเมื่อใดรอให้ครบสองปี เสร็จแล้วก่อนจะส่งใบสมัครเนี่ยต้องติดต่อสมาคมก่อน สมาคมเขาก็แจ้งว่ามีมี หนี้ค้างชำระก่อนพ้นสภาพไปนี่มีกี่บาท ต้องชำระส่วนนั้นก่อนจึงส่งใบสมัครไปสมาคมได้ ต้องรอครบสองปีก่อนนะครับ ทีนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นแหละทีนี้คืออสมเนี่ยเขาเปิดรับตลอด ถ้าคนที่เป็นอสมพ้นสภาพไปสองปีแล้วกลับมาสมัครใหม่นี่อันนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าอสมเขาเปิดรับตลอด แต่ในกรณีคู่สมรสอสมบ้าง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่พ้นสภาพบ้างทำนองนี้ ครบสองปีนี่ จะชำระหนี้แล้วส่งไปสมัครใหม่นี่ เขาก็ไม่รับนะครับเพราะว่า ถ้าไม่อยู่ในช่วงที่เขาเปิดรับคู่สมรสอสม ถ้าในช่วงนั้นสมมติคู่สมรสอสมนี่พ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมครับ อรอจนครบสองปีพอครบสองปีแล้วชำระหนี้สมมติ แล้วจะสมัคร ก็สมัครไม่ได้ถ้าในช่วงนั้นน่ะ เขาไม่ได้เปิดรับคู่สมรสอสมไม่ถูกช่วงที่เขาเปิดรับคู่สมรสอสมก็จะยังสมัครไม่ได้ เจ้าที่สาธารณสุขก็ ลักษณะเดียวกันนี้ครับ ก็สมัครไม่ได้ถ้าเขาไม่เปิดรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำนองนี้ เพราะนั้นในกรณีเป็นคู่สมรสอสมหรือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ถ้าพ้นสภาพไปแล้ว ครบสองปีแล้ว แต่อยากจะสมัคร ถ้าในช่วงนั้นเขายังไม่เปิดรับสมัครคู่สมรสอสมหรือยังไม่เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังสมัครไม่ได้ แม้ว่าจะครบสองปีแล้วก็ตาม จนกว่าเขาจะประกาศรับสมัครคู่สมรสอสมหรือประกาศรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นสมาชิกฌกสอสม จึงจะสมัครได้นะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ก็พูดคุยกันมานานพอสมควร ก็หวังว่าพี่น้องอสม คงจะฟังขั้นเวลาเพื่อรอค่าบริการเข้าบัญชีนะครับ ก็คงจะได้ สิ่งที่อยากรู้ เพิ่มเติมให้กับพี่น้องอสมครับ ได้เป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องอสม สำหรับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ